ถ้าพูดถึงนักธุรกิจไทยนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุดจากชาวไทยทุกคนก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องนึกถึงชายคนนี้คุณตันนะครับคุณตันนะครับก็เป็นคนที่เริ่มต้นตั้งตัวเนี่ยนะครับจากการติดลบเป็นหลักร้อยล้านนะครับจากการทำธุรกิจมาแต่แกก็สามารถที่จะกลับมานะครับแล้วก็เติบโตอีกครั้งหนึ่งจนประสบความสำเร็จเป็นหลักหมื่นล้านในปัจจุบันนะครับวันนี้เองเนี่ยผมอยากจะมาเล่าบทเรียนทางธุรกิจแล้วก็บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากคุณตันด้วยประสบการณ์ของคุณตันกับชีวิตของคุณตันที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเรียนรู้จากคุณตันได้ครับสรุป7บทเรียนธุรกิจจากคุณตันภาสกรนทีครับ คุณตันเนี่ยแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนเป็นกันเองแต่ว่าเป็นคนเก่งด้วยแล้วก็มีบทเรียนมีข้อคิดอะไรดีๆให้กับนักลงทุนนักธุรกิจรุ่นหลังเสมอนะครับบทเรียนแรกนะครับก็คือคุณตันเนี่ยแกจะเป็นคนที่สังเกตสิ่งรอบตัวแล้วก็หาโอกาสอยู่เสมอนะครับผมก็ยกตัวอย่างเลยคือคุณตันเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าตัวเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยนะฮะมันก็มีที่มาที่ไปของชื่อเย็นๆนะครับคุณตันเนี่ยแกก็ไปตัดผมใช่ไหมฮะทีนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยพนักงานเนี่ยไปเอาเครื่องดื่มอะไรได้เย็นๆมาหน่อยขวดนึงพนักงานก็วิ่งไปที่ร้านค้านะคุณตันเขาก็ตามไปก็เห็นว่าเฮ้ยพนักงานก็ไปบอกร้านค้าว่าเอาเครื่องดื่มเย็นๆมาขวดหนึ่งซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เจ้าของร้านเขาต้องการจะสื่อเนี่ยคือไปเอาพวกแบบอาจจะเป็นเครื่องดื่มอะไรเย็นๆก็ได้แต่เด็กคนนั้นเนี่ยกลับไปบอกว่าเอาเครื่องดื่มเย็นๆเลยเขาคิดว่าเย็นๆมันก็เป็นชื่อวินาทีนั้นเนี่ยคุณตันแกก็เลยคิดว่ามันก็ดีนะถ้าเกิดว่าเอาชื่อเย็นๆเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเครื่องดื่มของแกเองนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นเครื่องดื่มเย็นๆอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้อันนี้มันก็เลยเป็นบทเรียนที่ว่าคุณตันเนี่ยเขาจะใช้วิธีการสังเกตจากสิ่งรอบตัวเสมอว่าจะเอาข้อมูลตัวไหนเอาอะไรมาใช้ในธุรกิจของเขาครับแล้วก็เวลาคุณตันแกตัดสินใจเนี่ยนะครับแกมักจะตัดสินใจด้วยกลุ่มเป้าหมายจริงเสมอนะครับแกจะไม่แบบมานั่งมโนหรือว่าเอาความชอบส่วนตัวไปเป็นจุดตัดสินใจว่าจะทำอะไรในธุรกิจอย่างเช่นโลโก้สินค้าเนี่ยนะครับคุณตันเนี่ยแกจะใช้วิธีที่ว่าไม่ว่าจะออกแบบมาสวยแค่ไหนนะครับแกจะเอาโลโก้น่ะไปให้ชาวบ้านตัดสินครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณตันอ่านได้พนักงานอ่านได้คนออกแบบอ่านได้แต่ถ้าชาวบ้านเขาอ่านไม่ได้เนี่ยคุณตันเขาก็ไม่ให้ผ่านนะครับเวลาทำโฆษณาก็เหมือนกันเลยครับเขาก็จะเอาให้กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยเป็นคนดูเลยก็คือคนที่จะบอกว่าโฆษณาตัวนี้ผ่านไม่ผ่านเนี่ยอาจจะต้องเป็นแม่บ้านในบริษัทเป็นนักบัญชีเป็นพนักงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่สามารถที่จะบอกได้ว่าชอบโฆษณาตัวนี้หรือไม่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณตันออกสินค้าอะไรออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้โดนใจแล้วก็เป็นที่จดจำของลูกค้าได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าแกเนี่ยมีการเอาไป test กับตลาดก่อนเอาไป test กับของจริงเลยไม่ได้จินตนาการมาไม่ได้เอาความชอบของตัวเองแล้วก็ไม่ได้เอาข้อมูลจากต่างประเทศเอา playbook ต่างประเทศมาใช้กับประเทศไทยมันก็เลยทำให้แกออกสินค้าออกมาก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายครับทีนี้หลักการต่อมาของแกเนี่ยก็คือว่าคุณตันเนี่ยเวลาแกจะไปขายของที่ไหนเนี่ยแกก็มักจะลงไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองครับเรียกได้ว่าเป็นการลงพื้นที่จริงๆเลยแกบอกว่าแกชอบลงไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองนะฮะก็พูดคุยกับคนในพื้นที่เนี่ยมันทำให้เหมือนกับแกได้คลุกคลีกับชาวบ้านแล้วก็สังเกตพฤติกรรมต่างๆของชาวบ้านนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาชอบอะไรแบบไหนเนี่ยเวลาเขาเดินไปผ่านตู้แช่เนี่ยเขาหยิบเครื่องดื่มอะไรถามแม้กระทั่ง ยอดขายสินค้าในแต่ละร้านครับเป็นยังไงบ้างร้านนี้ขายดีร้านนี้ขายไม่ดีเอ๊ะทำเลอยู่ใกล้กันทำไมร้านหนึ่งขายดีทำไมร้านหนึ่งขายไม่ดีอย่างช่วงที่ประเทศไทยน้ำท่วมเนี่ยนะครับคุณตันแกก็ลงไปช่วยเหลือคนสิ่งที่คุณตันได้จากการไปลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยนะครับก็คือมันได้ใจของชาวบ้านไปเต็มๆเพราะฉะนั้นรอบหน้าเนี่ยถ้าคุณตันลงไปอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะไปถามคำถามไปทำอะไรไปหาข้อมูลอะไรเนี่ยคือทุกคนก็จะเวลคัมเสมอนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวบ้านเปิดใจให้กับคุณตันเนี่ยชาวบ้านเหล่านั้นก็มักจะเปิดใจให้กับสินค้าของคุณตันด้วยนะครับเช่นสมมติว่ามีอยู่เลือกอยู่2อันอย่างเงี้ยขวดนี้ชาวบ้านรู้ว่าโอ้โหเป็นของคุณตันเพราะมีรูปคุณตันอยู่อย่างเงี้ยชาวบ้านก็อาจจะเลือกที่จะซื้อสินค้าของคุณตันมากกว่าก็เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนกับเข้าใจชาวบ้านแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชาวบ้านรู้สึกว่าสนิทสนมใจกว่าที่จะใช้บริการเขานะครับนอกจากการลงพื้นที่ไปสำรวจด้วยตัวเองการทำสินค้าที่ตรงเป้านะครับเวลาคุณตันทำธุรกิจเนี่ยแกก็มักจะพยายามที่จะกระจายความเสี่ยงในการทำธุรกิจด้วยจะเห็นว่าในช่วงต้นของธุรกิจของคุณตันเองอ่ะแกอาจจะมีธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอแต่งงานนะครับอสังหานะครับร้านอาหารนะฮะเครื่องดื่มโรงแรมตลาดนัดแกกระจายไปหมดเลยเพราะแกบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันมักจะมีวงจร cycle ของตัวเองหากธุรกิจตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันมีแนวโน้มเนี่ยเป็นขาลงนะอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นขาขึ้นก็ได้มันก็จะทำให้สามารถที่จะเอากระแสเงินสดมาสร้างธุรกิจต่อเนื่องไปได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงด้านการเงินด้วยเพราะว่าสามารถที่จะทำต่อเงินไปได้เพิ่มความมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะเกิดวิกฤตแบบไหนขึ้นก็ตามธุรกิจสามารถที่จะเติบโตต่อไปได้ด้วยการกระจายความเสี่ยงนะครับสิ่งที่น่าสนใจของคุณตันอีกอย่างหนึ่งก็คือทฤษฎีที่คุณตันใช้ในการบริหารจัดการพนักงานในองค์กรนะครับทฤษฎีนั้นเนี่ยชื่อว่าทฤษฎีปลาโลมาครับคุณตันอย่าเล่าให้ฟังว่าเวลาคนทำธุรกิจเนี่ยนะพนักงานหรือว่าลูกจ้างทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากจะเป็นลูกจ้างไปตลอดชีวิตหรอกครับโดยเฉพาะกับคนเก่งๆนะเพราะฉะนั้นคุณตันเองเนี่ยก็จะมีวิธีการให้รางวัลกับพนักงานที่ทำงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เป็นคนเก่งๆนะครับคือให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมกับกิจการนะครับให้เขารู้สึกว่าแบบเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปกับองค์กรได้ถ้าองค์กรเติบโตมีผลกำไรมากขึ้นพนักงานก็เติบโตแล้วก็ได้ผลตอบแทนมากขึ้นเช่นกันนะครับสิ่งนี้เองเนี่ยก็จะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการให้รางวัลด้วยการจะมีเงินพิเศษให้หุ้นบริษัทให้กลายเป็นหุ้นส่วนนะครับหรือว่ามีผลตอบแทนอื่นๆให้นั่นเองก็จะทำให้พนักงานเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะทำงานโดยที่บางทีก็ไม่อยากจะรอไปจนถึงปลายปีเพื่อไปรับโบนัสเพียงอย่างเดียวคุณตันเนี่ยเขาเลยเรียกทฤษฎีนี้ว่าเป็นทฤษฎีปลาโลมาครับลักษณะคล้ายๆกับปลาโลมาเวลาปลาโลมาขึ้นมาแสดงนะแสดงโชว์ปุ๊บคนที่เลี้ยงเขาก็จะให้อาหารปลาโลมาเหมือนกับรางวัลจากการแสดงของปลาโลมาเหล่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยปลาโลมาก็จะมาแสดงเรื่อยๆใช่ไหมเพราะคนเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันคือจะต้องให้รางวัลเขาเห็นประโยชน์ทันทีว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยบริษัทเห็นประโยชน์นะก็เลยให้รางวัลเรากลับมาก็จะทำให้อีกมุมนึงเองเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องรางวัลหรือว่าเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับแต่ก็จะทำให้พนักงานเนี่ยมีความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองที่ได้ทำด้วยถัดมานะครับเทคนิคในการทำธุรกิจของคุณตันเนี่ยคุณตันจะเป็นคนที่เน้นการทำธุรกิจแบบลงมือทำครับคุณตันบอกว่าไปทำธุรกิจเนี่ยนะเราแค่พูดให้คนเนี่ยฟังเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะฟังนะแต่เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพหรือถ้าเกิดเขาไม่ได้ผ่านประสบการณ์มาเหมือนกับเรา เขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณตันเองเนี่ยจะไปลงมือทำให้เห็นเลย ตัวอย่างก็คือตอนที่แกเปิดร้านอาหารใหม่ๆในช่วงแรกเนี่ยนะครับคุณตันเนี่ยจะลงไปทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการล้างจานมีส้วมก็ขัดส้วมด้วยให้พนักงานดูเลยนะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานล้างแบบล้างของงานทำความสะอาดงานอย่างขัดส้วมอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นงานที่อาจจะคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะรังเกียจแต่ถ้าแกลงไปทำเองเนี่ยมันก็จะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าเนี่ยขนาดเจ้าของเขายังลงมาทำเลยนะครับพนักงานก็จะลงไปทำงานทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ธุรกิจตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นนะครับ สุดท้ายนะครับจากทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาเนี่ยนะครับคุณตันบอกว่าการที่คุณจะเป็นคนประสบความสำเร็จได้เนี่ยคุณจะต้องสู้นะครับจะต้องสู้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่คนที่ลงสนามแล้วชนะทุกครั้ง แต่เป็นคนที่แพ้แล้วไม่หยุดสู้ครับความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลวเนี่ยมันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับมันจะให้ประสบการณ์กับชีวิตเสมอ และประสบการณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าในการที่จะเอาไปต่อยอดความสำเร็จในครั้งต่อไป คนที่ไม่เคยเจ๊งเลยเนี่ยคุณตันแกบอกว่าแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยยังไม่เก่งจริง คนที่ไม่ล้มเหลวก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลยชีวิตนี้นะครับทุกปัญหาที่ผ่านไปเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเสมอนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่งประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะจากความสำเร็จ หรือว่าความล้มเหลวเนี่ยจะสามารถมาเป็นความรู้ของเรานะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาครั้งต่อๆไปได้นะครับคุณตันเขาบอกว่าแค่อย่ากลัวนะครับแล้วศึกษาสิ่งที่เราไม่รู้อย่างละเอียดเนี่ยคุณตันเขาเชื่อว่าโลกนี้ก็จะไม่มีอะไรยากเกินไปที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ครับ